โอเคครับทุกคนเรามาอยู่ในเกม Honkai Star Rail เนาะเราจะมาเปิดกาชากัน หาพี่สิงโตขาวคนนี้นะฮะ โหผมลองแล้วคือแบบว่า skill โคตรเท่บอกเลย จะลองเล่นให้ดูนะ skill แบบโคตรเท่ เนี่ยอัญเชิญ Lightning Lord นะเพื่อโจมตีศัตรูเป้าหมายโดยอัตโนมัติ เมื่อใช้ skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตายจะเพิ่มจำนวนการโจมตีอ๋อจำนวนครั้งนะ โอเค เนี่ยอย่างนี้นะโจมตีหมู่มันจะเพิ่มฮิต2ครั้ง
Conflict is
นี้โหท่าโคตรเท่ฮะ เป็นสายปัญญานะ สายปัญญาก็คือสายตีหมู่เนาะ โอเคฮะ แล้วก็ใส่โล่ให้ตัวเองเลยละกัน มาดู ulti ของพี่เขาฮะ
Time for the master stroke.
เป็นไงนี้เพิ่ม3ครั้งนะเยอะจัด นี่
Show no mercy.
ข้าอยู่ในที่สูงกว่า บูมโหหายเกลี้ยง
There's no time to lose.
เมื่อกี้น่าจะเป็นอีกตัวนี้นะเป็นตัวทำเนี่ยใช่ไหม เนี่ย3ครั้ง ถ้าใส่นี้ก็คือ2ครั้ง
Here.
มาเป็น5เห็นปะเออ โดน น้องมาร์ชเราโดนนะ โอ้ยน้องมาร์คยอมไม่ได้ โอ้ยแช่3อะดวงดีจัด นี่แน่ ปีอย่าง5 รอบโอ้โห
A foregone conclusion.
โคตรเยอะ เบสมันอยู่ที่3รอบอะทุกคนโอเคฮะ อ่ะ
Conflict is
5รอบ ใส่อันติ
Told you I could fight. Time for the master.
เพิ่มอีก 3เป็น8
Show no mercy.
โอ้โหไม่ต้องใส่แล้ว หมดก่อน <laughs> เฮ้ยให้คนดูได้ดูบ้าง มอนตายหมดแล้ว นี่แล้วทุกคนคือผมอะดองมาแน่นอนและ90โล อย่างที่บอกนะก็คือเราจะมาเปิดกัน แน่นอนมันต้องมีทองแน่ๆ1ตัวเพราะว่า การันตีมันบอกว่า ไม่เกิน90ครั้งการันตี5ดาวนะ แต่ถ้าจะได้5ดาว5ดาวที่เป็นแบบตัวหน้าตู้อะ โอกาส 50% ที่จะเป็นตัว5ดาวใน rate up รอบนี้ โอเค ก็คือถ้าหลุด rate รอบนี้นะหลุด rate ไอ้รอบทองรอบเนี้ย มันก็จะไปรอบหน้าเลยฮะก็คือการันตีชัวร์ๆคือถ้าเปิดตัวนี้ผมหวังว่าถ้า อยากให้น้องมาร์ชเรามีดาวเยอะๆนี่เอาอย่างนี้ก่อนแล้วก็นี่อยากได้น้องคนนี้ด้วยน้องคนนี้เขาเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรนะ สาย ทำลายล้างปะ แบบเดียวกับตัวหลัก เราไปกันเลยดีกว่า90โร เอาน้องคนเอาพี่คนนี้ฮะพี่ Jing Yaun ใช่ปะวะอ่านถูกปะ เอาตัวละครก่อนไป10โล ปึ๊บ ไม่เคยเปิดเลยนะ ขอให้10โลแรกได้เราจะไปเปิดไลท์คอกัน ปอมปอมอะช่วยด้วย ทอง ทองก็แย่แล้วทองก็ขาดทุนสิแม่ ไม่ลุ้นไม่อะไรทั้งนั้นนะโอ้ยได้น้องมาร์ชโอเคมาแล้ว1ตัวนะ ไปต่ออะ10โลที่2 20โลเข้าไปแล้ว ส่วนใหญ่เขามา80นะเราอย่าไป90เลยขอร้อง เฮ้ย ไป เฮ้ยในน้องใหม่ว่ะดีดีดี เฮ้ยแต่อยากได้คอบ้างอ่ะอยากได้ไลท์คอบ้างอ่ะ ไป30ขอทองปิ้งปิ้งโอ้ม่วงว่ะทุกคน ตัวอะไรครับเนี่ยอุ้ยในน้องมาร์ชอีกแล้ว ว้าว42ว่ะทุกคน วิน้องน่ารักอ่ะ พอตัวน่ารักเราก็อยากปั้นใช่ไหมเราไม่สนหรอกว่า น้องทำอะไรได้บ้างแต่น่ารักอ่ะปั้นไว้ก่อนนะ มาเหลือ60โลไปแล้ว ด้วยอยากเหงื่อ สำหรับใครที่ผ่านมาแล้วยังไม่เคยเล่นนะให้ลองเล่นนะถ้าใครแบบชอบ turn-based แล้วตัวละครน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยทีมงานเขาใส่ใจตัวละครจริงฮะ ไปต่อ บอมปอมช่วยด้วย ไม่ ม่วง อุ๊ยโอ้ยแต่คราวนี้ได้2อย่างว่ะทุกคน มา เฮ้ยครึ่งทางแล้วป่ะ40โลละ50โลป่ะ50โลเกินครึ่งแล้วนะ อุ้ยหัวใจจะวาย อยากให้มันได้แล้วว่า รีบร้อนอ่ะ เอ้ยมาแล้วโอเค C1 นะ C1 ติดเลข C1 จากเกนชิน ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วอันนี้60โลแล้ว ถ้าในเกนชินเนี่ย66อ่ะมีโอกาสได้เว้ย เฮ้ย มาแล้วสีทอง60โลเฮีย เหลือ10โลเฮ้ยเหลือ40โลอะ เฮียตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นเหรอทุกคน แม่งเอ้ย60จ้ะ6 51อันนี้51 52 53เป็นน้องมาร์ช น้องมีนาแล้วอะ53 54 55โอ้ยังตกใจ56 57แม่งมาปะทุกคน คุณคิดว่าพี่เขามาไหม พี่เขาต้องมาหาผมแล้ว57 Nope. ยัง58มา เฮ้ย เยี่ยม โอ้โห พี่เขา ศักดิ์สิทธิ์จริงศักดิ์สิทธิ์จริง ดีแล้วไม่หลุดเลท เหี้ยพี่เขาโคตรหล่อฮะ โอ้พี่สิงโตขาวคนนี้ หัวขาวกับสิงโตเลย เป็นสายฟ้านะ โคตรเท่ มาว่ะมาว่ะ โอเค โห ได้ทั้งน้องมาร์ชแล้วก็ พี่คนนี้พี่จิง พี่จิง เรียกว่าพี่จิงดีกว่า พี่จิง พี่จิง เออ พี่จิงมา โอ้ เหลือ30ทำอะไรดีทุกคน ถูมือรอเลยเนี่ย จริงๆ ตู้นี้ถ้าผมไม่หวังทองนะ ผมดูก่อนเอาอะไรดี นี่เอาเนี่ยมาให้น้องมาร์ช คือตอนนี้ผมมี1อันไว้ น้องมาร์ชใส่อยู่ เฮ้ย อันเนี้ยก็ดี ล่าสังหารด้วย เอาไปให้ ไอเนี้ย พี่หอกเราอะ เด้งเหิง เด้งเหิง หรือเรียกยังไงไม่รู้อะ เออ นั่นแหละ ผมว่าดีนะ ไป ตู้นี้หน่อยแล้วกัน 10 โล เอาให้หมดเลย 30 โลเนี่ย เฮ้ย ผมว่าผมคุ้มแหละ 30 โล อะไรก็ได้ มาเถอะไปทอง ทองหรือเปล่า เออ ถ้าทองนี่คือ ช็อกเลยนะ มา ได้อะไรเอ่ย เราเนี่ย โอเค อุ้ยได้น้องแอสตานะ ไปต่อฮะ ใส่การ์ด เรียกออกมา บอมบอมบอก โอ้ รถไฟมาไม่หยุดไม่หย่อน มาแล้วทุกคน ปิ้ง ม่วง โอเคครับ ไป อุ๊ย ได้มา ทับซ้อน 1 ขั้น โอเค 10 โลสุดท้าย ไป พี่เด้งเหิง มาเฮ้อะพี่เด้งเหิง เออ ไอ ตัวละคร ใช่ ตัวละคร แต่เราคุ้มจัดเลยตอนเนี้ย โคตรคุ้ม บอกเลยว่าเป็น 90 โลแรกที่คุ้มมาก โอเค เดี๋ยวปลดพี่คนนี้ก่อนนะ เขาอ่านว่าอะไรทุกคน แดงแดงเหิง โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปอ่านให้ถูก ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วพี่แกอ่านว่าอะไรอะ บอกผมด้วยนะครับ โอเค ผมปลดดาวก่อน เหมือนเกนจินเลย ระยะคูลดาวของพรสวรรค์ลดลง1 turn ได้ดีอยู่ นี่น้องมาร์ชเราฮะ มีปลดดาว ปลดดาว ทุกครั้งที่ถ้าไม่ตายแค่แข็งฟื้นฟูเอ้ย ถ้าไม่ตายบ่อยขึ้น เจ๋ง ใช้ท่าไม่ตายได้บ่อยขึ้น โอเค ถี่ขึ้น เมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะมอบโล่ 24% ของเดฟของมาร์ชอุ้ย แล้วก็บวก 320 เยอะเวอร์ให้กับเป้าหมายฝ่ายตัวเองที่มีเปอร์เซ็นต์เลือด HP ต่ำสุดเป็นเวลา3 turn อ๋ออันนี้แค่ คน HP ต่ำสุดเนาะ โอเค ปลดก่อนปลดก่อน เลเวลถ้าไม่ตายบวก2สูงสุดไม่เกิน15โอเคก็แค่บวกอันนี้เนาะเลเวลถ้าไม่ตายปะ แล้วก็โจมตี พี่คนนี้ทำอะไรได้บ้างอะ ชิโคเท มา อัพพี่เขานะ สาย ปัญญา โอเคครับสำหรับการเปิด กาชาของเกม Honkai: Star Rail รอบนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะ ใครที่อยากดูคลิปเปิดกาชาอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่า พี่เดงเหิงอะไรพี่หอกเขียวเราอะชื่อว่าอะไรนะผมก็อยากรู้มากๆเลยสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ